Hnub no yog hnub vas thib 8 lub 11 hlis ntuj 2565 na. Hnub no yog lawv tuaj ประกวดลอยกระทง na, pem no na. Hnub no thaj nais yub yuav los qheb na. Hnub no neeg coob npaum li no na, nej sim saib na ib tsoom phooj ywg na, kuv muab tso rau saum huab saum cua no. Ntawm no yog ตำบลรวมไทย อำเภอพบพระ จังหวัดตาก na, lub chaw ua si yog zoo li no na. Nej saib saib no, lom zem tiag tiag na, neeg coob tshaj plaws na. Tab tsam no twb tsis tau muaj neeg tuaj tag thiab na. Lub dawb dawb tom no yog lub ncaws pob tawb na.
ปีนี้นะครับ สืบเนื่องจากหลายปีมาแล้วเนาะ ที่ว่ามีโควิดแล้วเราไม่มีการจัดงานลอยกระทงนะครับ แล้วก็จัดกิจกรรมต่างๆ นะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับ ปีนี้ที่โควิดก็เบาบางลงนะครับ แล้วก็
Saib กรรมการ
ทาง อบต. ก็สามารถที่ดำเนินการนะครับ จัดงานลอยกระทงให้กับพ่อแม่พี่น้องได้นะครับ เพื่อเป็นการสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีของคนไทยเรานะครับ ที่ดีงามตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ สำหรับปีนี้นะครับ กิจกรรมเราก็ได้มีมากนะครับ ก็จะมีตลาดชุมชนนะครับ ให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ได้มาขายของเพื่อเสริมรายได้ให้กับครอบครัวนะครับ แล้วก็มีการแข่งขันกีฬาเพื่อเสริมทักษะให้กับน้องๆ เยาวชน แล้วก็ผู้ที่สนใจในการเล่นกีฬา ตลอดจนได้สองคืนมาแล้วนะครับ ก็คืนนี้ก็จะเป็นการประกวดกระทงนะครับ เพื่อที่จะได้รู้ว่าในการประดิษฐ์กระทงนั้นเนี่ยเขาประดิษฐ์กันยังไงนะครับ แล้วก็ความสวยนะครับ ซึ่งได้รับการร่วมมือนะครับ จากองค์กรหลายๆ องค์กรนะครับ หน่วยงานราชการ ทางโรงเรียนนะครับ แล้วก็ทางผู้ใหญ่บ้านนะครับ ก็ได้ส่งกระทงเข้ามาประกวดในค่ำคืนนี้นะครับ แล้วรวมถึงอาจจะมีการประกวดนางนพมาศ นพมาศด้วยนะครับ ว่าใครสวยที่สุดในคืนนี้นะครับ ก็เพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีงานลอยกระทงของเรานะครับ สมัยก่อนนะครับ ก็จะมีหน่วยงานราชการที่ดูแลก็คืออาจจะเป็นทหารนะครับ ซึ่งเราอยู่พื้นที่ตำบลรวมไทยของเรานะครับ เราเข้าอพยพจากอุ้มผางมาใหม่ๆ เนี่ย ก็จะมีทหารที่เขาคอยจัดงานลอยกระทงนะครับ จัดการแข่งขันกีฬาให้ แต่ช่วงหลังเนี่ยเขาก็หน่วยงานเขาก็คือโครงการเขาก็หมดไป แล้วก็ กิจกรรมต่างๆ ก็ถูกทิ้งไว้กับ อบต. นะครับ หลังจากที่มี อบต. มา ตอนนี้ก็คือ อบต. ก็จะเป็นผู้ที่จะมาจัดกิจกรรม แล้วก็สืบสานวัฒนธรรมประเพณีให้กับพวกเราทุกคนนะครับ ไม่ว่าชนเผ่าใดนะครับ กิจกรรมของเรา เนื่องจากเรามันมีหลายชนเผ่านะครับ กิจกรรมของชนเผ่าชาวเขาเราก็จัดนะครับ ก็งานลอยกระทง งานสงกรานต์ ซึ่งเป็นวิถีประเพณีของคนไทยพื้นราบ เราก็จัดเพื่อเป็นการสืบทอดนะครับ วัฒนธรรมให้กับพวกเราทุกคนนะครับ ก็ในค่ำคืนนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ เที่ยวสนุกแล้วก็ให้ดูการประกวดนะครับ ซึ่งมีคณะกรรมการที่เป็นมืออาชีพนะครับ ประกวดกระทงแล้วก็ประกวดนางนพมาศในค่ำคืนนี้นะครับ ก็จะเป็นคืนสุดท้ายนะครับ สำหรับการจัดงานนะครับในปีนี้ ก็ซึ่งผมเพิ่งได้เข้ามาทำงานแล้วก็ดำรงตำแหน่งปีแรกนะครับ ก็อาจจะขาดตกบกพร่องประการใดก็ต้องขออภัยให้กับแขกผู้มีเกียรติแล้วก็พ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ คืนนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานแล้วก็มาเที่ยวชมงานประเพณีลอยกระทงในปีนี้นะครับ ก็ขอเปิดเวทีการประกวดนางนพมาศนะ ค่ำคืนนี้ครับ ณ บัดนี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับ ขอเสียงปรบมือครับให้กับท่านนายกนะครับ ขอบคุณท่านนายกแล้วก็รวมไปถึงนะฮะ คณะผู้บริหารนะฮะที่อยู่บนเวทีรวมถึง